เพื่อไทยยกนโยบายยุคทักษิณจัด APEC ปังกว่ายุคประยุทธ์ เย้ย เป็นได้แค่ผู้จัดประชุม เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวจิราพรสินธุไพร สส จังหวัดร้อยเอ็ด และกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทย กล่าวถึงที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจ APEC ครั้งที่ ยี่สิบเก้า นี้ว่า ในอดีตประเทศไทยเคยเป็นเจ้าภาพจัดการประชุม APEC มาแล้ว สอง ครั้ง แต่ครั้งที่ได้รับการยอมรับว่าประสบความสำเร็จมากที่สุด คือการจัดการประชุมเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ในสมัยนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ที่นอกจากจะโดดเด่นในการดำเนินนโยบายการต่างประเทศเชิงรุก สามารถแสดงบทบาทนำภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทำให้ทั่วโลกต้องจับตามองไทย และผู้นำประเทศมหาอำนาจ และเขตเศรษฐกิจขนาดใหญ่มาร่วมเวทีเดียวกันได้สำเร็จ นางสาวจิราพรกล่าวต่อว่า อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้ประเทศไทยได้ประโยชน์สูงสุดจากเวทีการประชุม APEC ในครั้งนั้นคือ นายทักษิณมีวิสัยทัศน์ในการดำเนินนโยบายเศรษฐกิจสองแนวทาง หรือ Dual Track Policy ที่เน้นให้ไทยแสวงหาประโยชน์จากการค้าและการลงทุนระหว่างประเทศ ควบคู่ไปกับการสร้างกลไกภายในประเทศให้แข็งแกร่ง จึงเกิดการผลักดันนโยบายอย่างเป็นระบบเพื่อเสริมสร้างเศรษฐกิจฐานรากในประเทศให้เข้มแข็ง เช่น นโยบายหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ การพักชำระหนี้เกษตรกร กองทุนหมู่บ้าน รวมถึงนโยบายการเตรียมความพร้อมประเทศสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ โดยดำเนินการไปพร้อมกับการดำเนินนโยบายทูตเชิงเศรษฐกิจ ใช้เวทีการประชุมระหว่างประเทศ โดยเฉพาะโอกาสการเป็นเจ้าภาพการจัดประชุม APEC ประสานประโยชน์เพื่อยกระดับนโยบายในประเทศ เชื่อมโยงไปยังต่างประเทศ ทำให้เศรษฐกิจไทยที่เคยประสบปัญหาจากวิกฤตต้มยำกุ้ง และการแพร่ระบาดของโรคซาร์สามารถกลับมาเติบโตแบบก้าวกระโดด จนเกือบเป็นเสือตัวที่ห้าของเอเชีย แต่เป็นที่น่าเสียดายว่าการพัฒนากลับต้องสะดุดหยุดลงเพราะการทำรัฐประหาร นางสาวจิราพรกล่าวด้วยว่า ในขณะที่รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ผู้นำที่มาจากการทำรัฐประหาร สืบทอดอำนาจ มีสาธารณะอ่อนด้อยไม่ได้รับการยอมรับในเวทีโลก และยังไม่มีนโยบายภายในประเทศ ที่ช่วยวางรากฐานให้โครงสร้างเศรษฐกิจไทยสามารถเติบโตในระดับนานาชาติได้ เน้นเพียงมาตรการสั้นๆ และการแจกเงิน ซึ่งไม่ใช่นโยบายที่สามารถช่วยพัฒนาประเทศได้อย่างยั่งยืน นับวันยิ่งทำให้คนจนในประเทศเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ จนทะลุ ยี่สิบสอง ล้านคน ท่ามกลางหนี้สาธารณะประเทศทะลุ สิบ ล้านล้านบาท หนี้ครัวเรือนสูงเกือบ สิบห้า ล้านล้านบาท
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand.